ไฟไหม้ในหมู่บ้านโพธิ์ชัย ตำบลพระลับวอด เสียหายเกือบล้านบาท เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ในหมู่บ้านโพธิ์ชัย หมู่ 7 ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัด Khon Kaen เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลาประมาณ 4 นาฬิกา เพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง ทำให้บ้านทั้งหลังถูกไฟเผาวอด เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลใช้เวลาประมาณ 30 นาทีในการควบคุมเพลิง แต่ไม่สามารถป้องกันความเสียหายได้ทัน มูลค่าความเสียหายจากเพลิงไม่คาดว่าเกือบ 1 ล้านบาท นางอรนุชเจ้าของบ้าน ซึ่งประกอบอาชีพขายหมูที่ตลาดบอกว่าช่วงเกิดเหตุนางอรนุชและสามีได้ออกจากบ้านไปตลาด ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ได้โทรแจ้งให้นางอรนุชทราบ เมื่อเธอและสามีกลับมาถึงบ้าน ก็พบว่าไฟได้ลุกไหม้บ้านทั้งหลังแล้ว นางอรนุชและสามีสามารถนำรถยนต์ Honda City สีบรอนซ์เงิน ออกจากโรงรถข้างบ้านได้เพียงคันเดียว ขณะที่ทรัพย์สินอื่นๆ ภายในบ้าน รวมถึงตู้เย็นทีวีชุดลำโพง และรถจักรยานยนต์ ซึ่งเพิ่งซื้อในเดือนที่ผ่านมา รวมถึงแหวนเพชรมูลค่า 37,000 บาท ถูกไฟเผาเสียหายทั้งหมด นางยุพยง อายุ 59 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโพชัย ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ เล่าว่าเธอได้ยินเสียงโวยวายจากเพื่อนบ้านว่าไฟไหม้ จึงรีบออกมาดู และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพบว่าไฟได้ลุกลามไปทั่วตัวบ้านแล้ว ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิง ได้ยินเสียงระเบิด2ครั้ง แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุของเสียงระเบิดได้ ซึ่งต้องรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติม บ้านหลังนี้ถูกสร้างมานานกว่า 10 ปี โดยมีมูลค่าการก่อสร้างประมาณ 700,000 และเมื่อรวมกับทรัพย์สินที่เสียหายอื่น มูลค่าความเสียหายทั้งหมดคาดว่าราวแสน และเมื่อรวมกับทรัพย์สินที่เสียหายอื่น มูลค่าความเสียหายทั้งหมดคาดว่าราว 1 ล้านบาท
ตลาดแล้วเขาโทรไปบอกว่าบ้านไฟไหม้ ก็เลยบอกแฟนว่าบ้านไฟไหม้ก็เลยรีบเข้ามาเลย แฟนมาถึงบ้านมันก็ลุกแล้วล่ะ ข้างล่างตรงนี้เป็นที่จอดรถยนต์ก็เลยเอาออกได้คันหนึ่ง
อ้าว
มอไซค์ใหญ่เอาออกไม่ทัน
อืม
ตู้แช่ตู้เย็น คอม แหวนเพชรวงหนึ่งตุ้มหูเพชรคู่หนึ่ง ก็ มาเชล มาเชลด้วยเหรอ ทุกทีมาเชลจะอยู่ในห้องเด้ เนาะ ทุกทีเราจะเอาไว้ในห้องเนาะ
แล้วก่อนหน้านี้เราได้จุดเทียนจุด
ไม่ค่ะ
ไม่ได้จุดธูปจุดอะไรเลย
ค่ะ ไม่
เราจะออกบ้านเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ตื่นตี 3ออกบ้านตี 4ทุกวัน
จากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคิดว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ น่าจะ ไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าไม่รู้
เรามีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้านอะไรพวกนี้ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี ก็ขายของปกติที่ ไปตลาดตอนเช้ากลับมา 10 โมง ก็มาเปิดร้านของชำเมื่อวานนี้หยุด เมื่อวานนี้หยุดพัก ขายของจะหยุดวันจันทร์ เมื่อวานนี้หยุดไม่เป็นอะไรเลย
อ้าว ฝากเตือนอะไรถึงพี่น้องเราด้วยไหมฮะที่ว่า
ก็ต้องตรวจดูค่ะ ปลั๊กไฟ ยาย ไม่เหลืออะไรเลยยาย
ทรัพย์สินที่เราสูญเสียมีอะไรบ้าง
ตู้แช่หลังหนึ่งตู้เย็น ลำโพงมาแชล แหวนเพชรวงหนึ่ง ตุ้มหูเพชรคู่หนึ่ง ค่ะแล้วก็คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง มอไซค์
ความเสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่
นี่แสนกว่าบาท ก็ตัวบ้านก็ประมาณแต่ก่อนสมัยนั้นทำหมด700,000เนาะ700,000กว่าบาท นี่ไม่เหลืออะไรเลย
แล้วตู้แช่พวกนี้ราคาเท่าไหร่
ตู้แช่ก็ไม่แพง20,000กว่าบาทตู้เย็นก็10,000กว่าบาท ทีวี มาแชลก็10,000กว่าบาทมาแชลก็13,000ก็เพิ่งซื้อ มอไซค์คันใหญ่ก็ประมาณ170,000
แล้วแหวนเพชรล่ะครับ
แหวนเพชรก็ประมาณ แต่ก่อนซื้อ30,000กว่าบาท ตุ้มหูก็ประมาณ20,000 25,000แหวนเพชรก็ประมาณ37,000จ้ะ
แต่ว่าอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านข่อยบ้านข่อยบ้านผู้ใดข่อยซองหาเจ้าข่อย
อา
เออ
ว่าแม่นบ้านใหม่บ้านเจ้าเจ้าแล้วว่าบ้านตาเสือบ้านตาเสือ
อืม
ข่อยก็แล่นออกมามันกัดลุกขึ้นหมดแล้วแม่แดงจึ้งครึ่งแล้วเนาะ
แม่น บ่ถึงนาที
แม่น โทรหาดับเพลิงตอนแรกหนูก็เข้าดับเพลิง1991พุ่นมันก็ไปตกเทศบาลเมือง
อืม
จ้ะ
เพิ่นก็ว่าแม่ประสานพระรับก่อนว่าซั่นประสานพระรับเอาประสานให้แน่ก็เลยวางประสานให้แน่ข่อยสั้นแล้วข่อยเข้าบ่ถึกแล้วเบอร์ใดก็ได้ก็เลยวางสิกดเขาแม่น
หนูก็ขาอ่อน <laughs>
อืม
บัดพอดีลูกสาวลูกชายแล่นออกมาจากในห้อง
ครับ
ก็เลยได้เบอร์มาเขาก็เลยประสานเทศบาลพระรับเราค่อยมา
อืม อืม
หนูว่ามันเป็นบักเครื่องชั่วโมงพุ่นละไป
ไฟลุกแรงบ่ครับ
พระรับจังมาจ้าลูกหมดแล้ว
แม่น
ลุกขึ้นหมดแล้วพ่อแล้วก็ตื่นขึ้นมาคือกัน
อืม
จังมาเนาะพ่อเนาะ
ก่อนหน้านั้นมีเสียงอิหยังระเบิดอิหยังจั่งซี้บ่
มีอยู่จ้า เสียงระเบิดเนาะ
ช่วงไฟมันลุกขึ้นแรงมันระเบิดเสียงระเบิดอยู่
แม่นเสียงระเบิดอยู่ บัดสวยมาอีกก็ระเบิดอีกลูกนึงบ่รู้ว่าหยังระเบิดละ
อืม อืม
ได้ยินเสียงระเบิดอยู่ มันสิแม่นถังน้ำมันเรา
อืม
มันจะมีมอไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ข้างในชอปเปอร์คันบักใหญ่คันหนึ่ง
อืม
ตกใจย้านที่แรกย้านว่ามันมีคนอยู่ในบ้าน
จ้า แม่น เพิ่นก็อยู่แต่ผัวเมียเพิ่นสองคนบัดนี้เพิ่นออกไปขายของตี 4
ครับ อืม ครับ
เพิ่นก็ไปพ่อไปฮอดตลาดพี่น้องเพิ่นเลยโทรมาเราก็มาจอดรถไว้เราสิจอดเก๋งคันหนึ่งได้ไต่โค้งหลังคาเราไว้นั่นเก๋งคันนั้น
อืม ครับ
เราก็ขับออกมาเจ้าจะเข้าไปเจ้าสิไปเสี่ยงเฮ็ดหยังรถเจ้า แล้วก็ดันเข้าไปเลย
อืมไฟลุกๆอยู่ติครับ
จ้าไฟลุกๆแล้วก็ถอยดากออกมาเลย
อืม ตกใจบ่ครับตอนที่เกิด
ตกใจแล้วนะ ตกใจน้ำเพิ่นพุ่นแล้วล่ะ
อืม
ตกใจแต่ผู้แล่นฮ้องก็ <laughs> ตกใจ
อืม
แล่นฮอกกับพ่อแห้งแล้ว
ครับ ฝากอิหยังถึงไทบ้านเราบ่ในการดูแลทรัพย์สิน
เบอร์โทรดับเพลิง
แม่ แม่น
อืม
จ้า
ครับ อืมให้ช่วยกันแจ้งยามมีเกิดเหตุอิหยังขึ้นจั่งซี้ครับ
จ้า จ้า